สวัสดีครับ พบกับรายการสนทนาสถาปัตย์นะครับ ทาง AtDesignChannel สถานีดีไซน์จุดประกายความคิดนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2556 นะครับ เราออกอากาศสดๆกันที่สถานี Design Channel นะครับ ครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญซึ่งจะเป็นเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ แขกรับเชิญท่านนี้นะครับเป็นผู้ที่ เคยอยู่อาศัย แล้วก็เคยซื้ออสังหาริมทรัพย์ เคยที่จะคิด นะฮะเรื่องต่างๆให้คุ้มค่ากับเงินลงทุนของท่านนะครับ แล้วก็ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ คุณคนานันท์ รำไพกุลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเรียกคุณนุ้ยนะครับ
ครับผม
ครับ คุณนุ้ยตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
บริษัท cubio DCG ครับ
cubio DCG นะครับ
ครับ
DCG นี่ย่อมาจากอะไรคุณนุ้ย
Digital Computer Graphic
Digital Computer Graphic
ครับ
คือ 3 อย่างรวมกันเลย
ครับ
<laughs> นี่อยู่ในตำแหน่งอะไรเนี่ยคุณนุ้ย
เป็นอาจารย์ใหญ่ครับ
อาจารย์ใหญ่
Principal
Principal
อ่าฮะ
คืออาจารย์ใหญ่นะครับ
อ่าฮะ
ทำไมบริษัทสถาปนิกต้องมีอาจารย์ใหญ่ด้วย
ก็แก่แล้วก็ทำงานไม่ได้แล้วครับ ต้องให้ direction เพราะว่าผมใช้ถือว่า ผมมีประสบการณ์มาก่อน
ครับ
เคยอยู่จุดนี้มาก่อนเนี่ย
ครับ
จะได้บอกให้เด็กๆเนี่ยซึ่งของเรานี่เด็กเราเก่งนะ
เด็กเราเก่ง
เด็กเราเนี่ยไปนี่ export ความรู้ความสามารถเนี่ยส่งไปเมืองนอกนะ
ได้สบาย
หาเงินเข้ามานะแต่ว่า
อืม
เขาใหม่ไง
ฮะ
เราเนี่ยเราเคยเห็นมาก่อนเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังว่าอันไหนเนี่ยควรจะทำตอนนี้ อันไหนเดี๋ยวค่อยทำให้มันถูกเวลา
อืม อ่า อ่า คือก็ถือว่าเป็นอาจารย์จริงๆใช่ไหมให้คำแนะนำให้กับน้องๆที่กำลังทำงานณปัจจุบัน
ครับ
นะครับได้เดินแนวทางที่คุณนุ้ยคิดว่านี่แหละเทรนด์หรือแนวทางที่ถูกต้อง
เพราะว่าคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยพลาดหมดนะแต่ว่า
อืม ฮะ
คนที่ฉลาดหน่อยเนี่ยเขาจะพลาดหนเดียว
<laughs> ผ่านคนเดียวพอ
พลาดหนเดียวพอ
ขอคนเดียวนะ
แล้วไอ้ที่รู้ตรงนั้นพลาดแล้วเนี่ยเราก็อยากจะบอกให้น้องๆ
<laughs> นะฮะ ครับ
เป็นวิทยาทาน เพราะว่าเขาจะได้ไม่พลาดเหมือนเรา
อืมอืม
จะได้ไวขึ้น
อ๋อ
เพราะต่อไปแล้วสู้กับข้างนอกแล้วไม่ได้สู้กันเอง
ครับ ประเทศเปิดขึ้น
ประเทศเปิดขึ้น
เปิดมากขึ้นนะฮะและพวกเรานี่ที่เป็นสถาปนิกนะครับ เป็นผู้ที่มีความคิด เป็นผู้ที่นำความคิดเขาเรียกว่าสถาปนิกนี่เป็นผู้ที่ชี้นำ ไลฟ์สไตล์หรือว่าชี้นำวิถีชีวิตทางสังคมเขาว่าได้นะคุณนุ้ยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
เพราะว่านอกจากเราจะออกแบบบ้านพักอาศัยให้กับคนเนี่ย การนำเรื่องราวใหม่ๆผมว่าเกิดจากสถาปนิกซะส่วนใหญ่
สถาปนิกครับไม่ได้เราไม่ได้ทำแค่วัตถุนะฮะพอจะทำวัตถุเนี่ยเอาคนไปอยู่เนี่ยเราต้องรู้จักคน
นะฮะ อันนี้สำคัญฮะ ครับ
เราต้องรู้จักบริบทของคน
ครับ
คนก็มีญาติมีพี่น้องต้องรู้จักเขา
ฮะ
มีเพื่อนบ้านจะทำยังไงนั่นคือมนุษย์กับสถาปัตยกรรม
ครับ อืม
ผมก็เป็นแค่เหมือนกับ คือตัวคือคนเป็นล่ามให้คนกับบ้านคุยกันรู้เรื่อง
เออ อืม
เหมือนกับที่พักอาศัยที่เราจะอยู่เนี่ย
ฮะ
เราต้องรู้จักมันไม่งั้นเนี่ยเสร็จมัน
ครับ เสร็จมัน
เสร็จมัน
หมายความว่าไงเสร็จมัน
เสร็จมันหมายถึงว่าเงินเราก็จะไปจมกับไอ้ตรงนั้น
<laughs> เออ เราลงทุนไป
ลงทุนไป
ถ้าเราเลือกซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมีให้เลือกมากมายเลย
อ่าฮะ
ของหลายๆอย่าง
อ่าฮะ เลือกซื้อผิดเนี่ย
เลือกซื้อผิด
ก็เงินเราก็จมอยู่นั้น AEC ไปแล้วเลยยังจมอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เราขยับเขยื้อนไม่ได้
ขยับไม่ได้อ่าฮะ
อันนี้สำคัญมากครับท่านผู้ชมครับ และก็วันนี้จะเป็นเรื่องราวที่จะบอกท่านผู้ชมที่จะเลือกซื้อที่อยู่อาศัยเอาแค่ point สั้นๆก่อน point เล็กๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการเลือกซื้อคอนโดมิเนียมซึ่งตอนนี้มีมากมายเกินกาจมากเลยนะครับ คุณนุ้ย จากประสบการณ์ของคุณนุ้ยเอง ลองเล่าที่มาที่ไปของว่าทำไมเราต้องรู้เท่าทันว่าเมืองมันเคลื่อนมาอย่างไง เริ่มเลย
อ่า
นายลองดูครับ
คื อ เมืองเนี่ยมันเมื่อก่อนเนี่ยเมืองเราเนี่ยนะ
ฮะ
องค์คาพยพของมันเนี่ยมันเริ่มติดน้ำมันจะมีงานมีตลาดถามว่าถึงตรงนั้นเนี่ยนะคนจะอยู่ใกล้ๆงาน
อ่า เออ
ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นทุกที่ในโลกเป็นอย่างนั้นคือ
อ่า อ่า
มีงานแล้วเราก็จะไปหาบ้านใกล้ๆที่ทำงานจะได้สะดวกนะฮะประหยัดนะฮะ
อ่า อ่า ฮะ
เมื่อก่อนอยู่ติดน้ำอย่างเช่นอัมพวา ที่อัมพวา
นี่คุณกำลังพูดถึงอดีต
อดีต
การอยู่อาศัยของชุมชน
ครับ
ของคนเนี่ย
ครับ
เริ่มจากน้ำก่อน
น้ำก่อน
น้ำนี่เป็นแหล่ง
อ่าฮะ
นี่มาแล้วครับน้ำนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือเราจะดูว่าชุมชนเนี่ยมันจะเกาะกับริมแม่น้ำ
นี่แม่น้ำ
เพราะแม่น้ำนี่เราใช้เรือเป็นตัวสัญจร
อ่าฮะ ชุมชนเนี่ย
ครับ
มาทีหลังเนี่ยตลาดค้าขายมาก่อนนะ
คือแม่น้ำนี่มาตามธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะไหลจากที่สูงมาที่ต่ำแน่ๆ
มาธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วเขาจะมีเรือสินค้ามามีพ่อค้ามาขายของ
ครับ
จะขนของลงแล้วก็ต้องมีจับกัง
มีจับกลาง
ต้องมีคนนะฮะต้องมีคนงานต้องมีแรงงาน
<laughs> ฝ่ายแรงงาน <laughs> ต้องมีฝ่ายแรงงาน
ต้องมีบ้านมีบ้านเจ้าสัวนายภาษีมีบ้านจับกังมันต้องอยู่แถวๆนั้นนะฮะ
นะครับ อ่า <laughs> คือ คนก็เลยมาตั้งบ้านมาปลูกบ้าน
ใช่ใช่ใช่
อยู่ริมแม่น้ำ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ธุรกิจธุรการต่างๆก็มาเกาะอยู่ริมแม่น้ำ
ใช่ใช่แล้วเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่แค่ค้าขายอย่างเดียวนะ
อ่า ครับ
อัมพวานั่นคือเขาเรียกเมื่อก่อนเขาเรียกตลาดบางช้าง
ครับ
มีสวนผลไม้ทำเกษตรกรรมตรงนั้นมันยิ่งแบบ
อ่า
แลกเปลี่ยนกันได้เร็วขึ้นคนตรงนั้นน่ะรวยนะ
อืม
ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
อ่ะฮะ กรุงเทพตั้งมาใหม่ๆนี่คนอัมพวานี่มาตั้งกรุงเทพนะอ่ะฮะ
ถือว่ามาตั้งกรุงเทพเลย
มาตั้งกรุงเทพนะ
อืม
อ่ะฮะ
และตอนนี้นะคนก็ไปเที่ยวอัมพวาแต่ตอนนี้อัมพวา
เป็นเมืองท่องเที่ยวหายไปพักหนึ่ง
หายไปแล้ว
ถามว่าตอนนั้นเนี่ยทำไมคนมันหายไป
ฮะ อืม
มันมีสมัยหนึ่งอ่ะใช้เรือนะฮะทุกอย่างไปออที่เรือที่แม่น้ำ
ฮะ เนี่ย เรือเต็มเลย
ใช่
ค้าขายขนส่งมาจากเรือหมดเลย
ค้าขายนี่ ไป เลยเข้าไปข้างหลังในป่าเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ฮะ นั่นเป็นสวนแล้ว
เออ
เลือกสวนไรนา
ไม่มีคนไม่มีค้าขายแล้วไม่พลุกพล่าน
ไม่ เกิดไม่เกิด
ไม่เออนะฮะ
ตรงนั้นไม่เกิดสีเขียวๆนั้นไม่เกิด
อ่า ใช่ ต่อมาในสมัยร.5เนี่ยเริ่มมีรถไฟฟ้าไอ้รถไฟ
ครับ รถไฟ
มีถนนเจริญกรุงนิวโรดนะฮะ
ครับ ครับ
นั่นสมัยนั้นนะทำนี่ละ infrastructure เนี่ยเขาเรียกอะไร
ฮะ คือระบบขน
มวล
ส่งมวลชนใหญ่ๆ
ใช่ใช่ใหญ่เลยนะฮะเมืองเนี่ยมันย้ายไปแล้วเนี่ยมาแล้ว
ฮะ อ่า อ่ะ โอเค กำลังจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้คือ การเกิดของเมืองของชุมชนเนี่ยมาจากตั้งต้นก่อนเลยนะในอดีตก็มาจากน้ำก่อน
น้ำ
แล้วพอสร้างถนนปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
ถนน
<laughs> อ่า
ค้าขายทั้งหมดเนี่ยย้ายมาอยู่ริมถนน
อ่า อ่า
ริมถนนสองข้างทางรถไปเกวียนไปสามล้อมาฮะ
ฮะ
ร้านขึ้น
จอแจเลย
จอแจเลย
พอมีถนนท่านผู้ชมนึกออกนะฮะเหมือนน้ำเลยคนเริ่มมูฟแล้ว
ใช่
คนเคลื่อนที่จากที่มาอยู่อาศัยริมน้ำ
มาค้าขาย
มาค้าขายอยู่
มาทำงาน
และมาทำงาน
อ่าฮะ
มาอยู่
อ่าฮะ
มีตึกแถวเกิดขึ้น
อ่าฮะ
สองข้างทาง
อ่าฮะ
ก็ค้าขายอยู่กันที่เนี่ย
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ข้างหลังตึกแถว
อ๋อบ้านจะอยู่หลังตึกแถวหรืออยู่บนตึกแถว
อ่าฮะ อยู่เออใช่อ่าฮะอ่าฮะ
อยู่บนตึกแถวอีกทีหนึ่ง
เมื่อก่อนของเราตึกแถวนี่สองชั้นนะ
อ่า ฮะ
สามชั้นนี่มาทีหลังนะอ่าฮะ
ฮะ
ถ้าดูจริงๆเนี่ยถ้าเราเคยอยู่ตึกแถวเนี่ยจะรู้ว่าข้างหลังอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้มี develop เลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหลังๆก็ปล่อยโล่ง
ไม่มีอะไร เป็นบ้านมีเพอมีอะไรเนี่ยของ staff มาละมา support พวกนี้
นั่นแหละบ้านเก่าผมก็อยู่ตึกแถวแบบเนี้ย
เออนั่นแหละ
อย่างนั้นข้างหลังก็ไม่มีอะไรแต่ว่าข้างหน้านี่โอ้โหหนาแน่นคึกคัก
ไม่มีอะไรอ่ะฮะ ใช่ ถ้าถามว่าพอย้ายมาอย่างนี้แล้วคนอัมพวาเนี่ยทำอะไร
ฮะ ฮะ
ถ้าบางคนยังติดอยู่ว่าเคยประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ยอมปล่อยนึกว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีก
เออ ที่อัมพวา เดี๋ยวอัมพวาจะเกิดอีกไม่มีทางตายหรอกเพราะที่ฉันดี
เดี๋ยวจะเกิดอีกไม่นะ โอ้โหเออ
แม่น้ำดี
อ่าฮะอ่าฮะแต่ที่เมืองอะคนเขาเปลี่ยนมานี่แล้วมาค้าขายอยู่เนี่ย
อืม
ถ้าคนอัมพวาไม่เดินมาดูตรงนี้ว่าคนมันแน่นขนาดนี้ฮะก็ยังติดอยู่ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมา
คุณกำลังบอกว่านี่แหละคือการเริ่มต้นของการเปลี่ยน
ใช่ใช่
เมืองจะเคลื่อนที่จากแม่น้ำ
อ่าฮะ
มาสู่ถนนแล้ว
ใช่
คนอัมพวาอย่าพยองนะ
อ่าฮะ
อัมพวาอย่าพยองนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้
ใช่อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ ก็มาเป็นรูปแบบรูปลักษณ์แบบนี้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ นี่คือความจริงของโลกมนุษย์
ใช่ใช่
ไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียว
ไม่ใช่อย่างเดียวนะครับที่อื่นก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยบอกท่านผู้ชมว่าที่อื่นก็เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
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 เป็นลักษณะเดียวกันหมดทั่วทั้งโลก
อือฮึอือฮึ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเอาละพอหลังจาก
อือฮึ
คนที่มาอยู่ตึกแถวสมมติว่าอยู่เจริญกรุง
อ่าฮะ
โอ้โหดีใจแล้ว
อ่าฮะ
ดีใจแล้ว
อ่าฮะ
เรามีที่ทางของเราเยอะแยะแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะเราค้าขายแล้วไม่
เราค้าขายแล้ว
ที่อัมพวาตอนนี้ก็แพงเหลือเกินฮะ
ที่ก็แพงแล้ว
ที่แพง <laughs> อันนี้ดีกว่า
อันนี้
นี่ดีกว่า
นี่ก็นี่เอามาแล้วตรงนี้ที่แพงแล้ว
ตอนมาใหม่ๆนี่อันนี้ถูกกว่าด้วยนะเพราะคนไม่มั่นใจ
ฮะ เออ
เหมือนแล้วซื้อ
พอ เหมือนมาซื้ออะไรก็ไม่รู้คือเล็งๆไว้ก่อน
เหมือน เออ เออมันจะมาหรือเปล่าแต่ถ้าเหมือน
พอมาปุ๊บ เอาคนเยอะขนาดนี้แล้ว
อ่าฮะ
บันแล้วตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เริ่มติดปุ๊บ
ติดอ่าฮะอ่าฮะ
อัมพวาเริ่มหงอยไป
เริ่มหงอยไป
ตรงนี้ติดนี่เป็นการมูฟของเมือง
อ่าฮะ
อีกประเภทหนึ่งเข้ามาแล้วครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้เมืองนี้ขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
ตามหัวเมืองทั้งประเทศเนี่ยสถานีรถไฟ
ก็เริ่มเกิด
เริ่มเกิดนะฮะ
มีถนนมีสถานีรถไฟปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับคุณนุ้ย
อ่าฮะ โหตลาดก็ขึ้นตรงไอ้นั่นเลยสถานีรถไฟเลยมาเลยค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าคนงานจับกลางตะแหมเราต้องมาทั้งหมด
มาไกลเลยเพราะว่ารถไฟเราวิ่งเหนือวิ่งใต้
มาไกลเลย นะฮะ
ออกตก
มีหมด
มีสถานีของมันมี
นะฮะ
station ต่างๆ
ไอ้เมืองเดิมอะเมืองไหนมีรถไฟเนี่ยมันก็ต้องมีเมืองที่อยู่ติดแม่น้ำเดิมอยู่นะมันก็จะ move มาอยู่ดีมาที่สถานีรถไฟ
ครับ อืม อืม
นะฮะก็เหมือนกันทั้งประเทศก็ยังไม่ถ้าไม่รู้ก็จะคาอยู่เก่าๆอยู่นะฮะ
อันนี้ตลาดล่มหุบ
แล้วหมด
เนี่ยเอาง่ายๆเลยคือจะคุยให้ชัดๆว่ามันก็จะมาตามรถไฟ
ใช่
มาตามการเคลื่อนไหวใหม่ๆของเมือง
อ่าฮะ ใหม่ๆอ่าฮะ ใช่อ่าฮะ
ตอนนี้ไอ้ถนนหงอยไหม
หงอย
อัมพวาหงอยไหม
หงอยอ่าฮะ
หงอยเป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลย
<laughs> เป็นอย่างนี้เลยนะครับ
<laughs> เป็นอย่างนี้เลยอ่าฮะ
คือแสดงว่า ถ้าเราคุณกำลังบอกอย่างนี้จากประสบการณ์ของคุณนุ้ย ถ้าเรายังยึดติด แบบนี้อยู่
อ่าฮะ ถ้าไม่ใช่ต้องเปลี่ยน
อาจจะมีปัญหา ต้องเปลี่ยน
ต้องรู้ว่ามันเปลี่ยน
มนุษย์เราต้องเปลี่ยนต้องเปิด
อ่าฮะ ปัจจุบันอะไรมาอ่าฮะ
ปัจจุบันนะครับดีดนิ้วนิดหนึ่งสยามสแควร์ อโศกห้วยขวาง
อ่าฮะ
รัชโยธิน
อ่าฮะ ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
อ่าฮะ
มีสถานีรถไฟฟ้า
ไปถึงบางซื่อ
ซึ่งก็เป็นเทรนด์เดียวกันกับ
ใช่
ในลอนดอน
ใช่
ในยุโรปในอเมริกา
ใช่เห็นมาแล้วอ่าฮะ
เห็นมาแล้วเขามีมาก่อน
โตเกียวก็มีอ่าฮะอ่าฮะ
คุณก็ไปขึ้นกับผมมาแล้วนะในสิงคโปร์นะฮะเพราะฉะนั้นเมืองนี้กำลังจะมาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> เดี๋ยว ฮะ
เมืองที่ เป็นเมืองใหม่ ที่เกิดขึ้น
อือฮึ
การค้าการขาย จะอยู่ที่ไหน
อยู่สถานีรถไฟฟ้าครับ
อยู่สถานีรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดิน
และใต้ดินใช่อ่าฮะ
คุณกำลังบอกแบบนี้เลย
ใช่และนี่คือตัวอย่างเส้นเดียวนะ
ถูกต้องไหมฮะ นี่แค่เส้นเดียว
ต่อไปเนี่ยมันจะทำเป็น network นะฮะ
มันจะเป็นเครือข่าย
แล้วมันก็จะมีสถานีเนี่ยเกิดขึ้นอีกเต็มไปหมด
ใหญ่ๆ ครับ
ถามว่าไอ้พวกอยู่ตามสี่แยกนะฮะตึกแถว
ฮะ
มันจะขายอะไรกันนะใครจะไปเดินนะ มันก็มาอยู่สถานีรถไฟฟ้ากันหมด
ย้ายเข้ามาอยู่สถานีรถไฟฟ้า
ใช่
หมดเลย
หมดเลยอ่าฮะอ่าฮะ
หมดเลย นะครับ อ่ะผมขอเบรกคุณไว้นิดหนึ่งก่อนตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาตั้งแต่ต้นนะครับสนทนาสถาปัตย์วันนี้ ผมถือว่ามีประโยชน์มากเลยเพราะว่ากำลังจะคุยกับท่านผู้ชมว่าเมืองเราเคลื่อนที่ไปเพราะนั้นการเล็งซื้อ ที่ดินทรัพย์สินที่เป็นบ้านภาษายคอนโดมิเนียม มันจะต้องเคลื่อนไหวตามนะครับส่ง SMS มานะครับที่หมายเลข 464 2104 นะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ท่านส่งมาเราจะมอบหนังสือเล่มนี้ให้ครับ เป็นหนังสือ Architect Expo นะครับ Buyer Guide 2013 ถึง 2014 มอบให้ท่านทันทีนะครับ SMS ครับ 4642104 ครับนะครับ ก็ตรงนี้กำลังคุยกันติดลมอยู่ ขอเบรกทานกาแฟอร่อยๆ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ พักสักครู่ครับ